สาวใสสิมานั่งนำ
อ๋อจิมี่ <laughs> จิมี่เนี่ยนะ คนเป็นบ่าว
สาวนมแล้วก็นี่นี่ปลาล่ะ บุย
พี่กวนนาพี่กวนนา โอ้ย
ตอกบ่เข้า ขนาดไม้อ่อนๆเด้ เอาอยู่บ่ไม้งิ้ว
อืมมันก็น่าจะเข้าเลย
คันบ่เข้าเฮ็ดจะได้ครับวะ
ทำไรได้ เออเลยว่าเออน้องไปเฮ็ดงานเลย ของเจ้าทางมา หัวหน้า เองหัวหน้าเองหัวหน้าเผามา
หัวหน้าค่าย
หัวหน้าเผา
วิลลี่ วิลลี่ ไปใส่ห้ามหน่อย
เฮ้ยอย่าว่าอย่าว่าทำมันหน่อย
ห้ามหน่อยค่อยตัวแข็ง